บสวัสดีครับนี่ก็มาแล้วนะครับไอกับมิงนะฮะผมนะครับก็จะมาพามิงติดเกมในรายการพาแฟนติดเกมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะเป็นกีฬาต่างๆนะครับจะมีหลายกีฬาเลยอย่างเช่น
ตีแบด
ชอบที่สุดใช่ไหม
ชอบ
สนุกสุดมีอะไรอีก
ตีวอลเลย์
วอลเลย์ก็มีอะไรอีก
ตีกอล์ฟ
แล้วก็อะไรอีกเยอะแยะเลยเทนนิส
จำไม่ได้ เตะบอล
ฟันดาบเตะบอลมีเยอะเลยนะครับเป็นในโหมดสปอร์ตแล้วกันนะครับวันนี้เพื่อความแข็งแรงและก็สุขภาพร่างกายที่ดีนะหรือเปล่านานๆเนาะนานๆเล่นกันนะครับตอนแรกก็มิ้งนะครับก็จะชอบบนว่าอยากออกกำลังกายตอนแรกก็พากันไปออกกำลังกายข้างนอกบ้านตีแบดแต่นอกบ้านก็จะเป็นถนนเนาะไม่ได้ไปยิมเพราะว่าไม่ชอบคนเยอะผมนะไม่ชอบคนเยอะมิ้งก็ชอบ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายในห้องเนาะในที่เย็นๆหรือว่าสถานที่ที่มีหลังคาคลุมประมาณนั้นแหละไม่รู้เขาเรียกอะไรนะผมก็เลยมีเกมนี้ก็เลยมีเกมสปอร์ตที่มันเล่นในห้องเล่นในบ้านได้น่าสนใจก็เลยเอาเกมนี้มาเล่นกับมิ้งดูเล่นไปแล้วกี่ครั้ง
สองมั้ง
ประมาณ2ครั้งเนาะแล้วก็มีได้เล่นกับเพื่อนด้วยเพื่อนของมิ้งเสียงดังเออาร์โวยวายเพราะว่าสนุกมากประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยแล้วกันว่าจะเล่นกีฬาอะไรแล้วก็จะสนุกแค่ไหนไปชมกัน
ตีแบดเหรอ
โอเคไหม
อันนี้อะไรอะ ตีแบดเหรอ
จะเล่นอะไร
ตีแบด
ตีแบดเนาะ
กี่บึงยัง
ชอบสุดก็ตีแบดนะ Two player นะครับ
เขากดไหม
จอยหนึ่ง อันนี้ ก็ เลือก ใช่ กดอีกทีนึง ถูกต้อง โอเค กด อันนี้
กดนี้เหรอ
ใช่ อันข้างล่าง
อ่า
โอเค โอเคมาแล้วนะครับ
ใครเสิร์ฟ มันต้องกดไหมนะตอนเสิร์ฟ
ไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นแบบก็ โยกไปธรรมดาทั่วไปนี่แหละ
ใครเสิร์ฟ
เดี๋ยวก่อนนะ
เอาไม่ต้องกดหรอ
โอเคกดข้างบนใช่กดตาม
เอาเธอเสิร์ฟ
มาขอเสิร์ฟก่อนนะ
มันจะฟาดหน้าเขาไหมนี่
ไม่คนรับฟังอยู่แล้วไม่ฟาดหรอก
ไหนอะเอา
จับดีๆนะ
เอาตบลงแหม โอ้โห
ฮ่าฮ่า โถคนกระจอกอย่างนี้แหละโถเอ้ย <laughs> เนาะคุณผู้ชมเนาะ มันไม่เก่งกันเนาะ
เอาไง
อ่ะนะ เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
โอ้ยเนี่ยฟาดแล้ว
เฮ้ย อ่ะหลบให้ก็ได้อ่ะ ต่อให้เล่นคนเดียวเลย เฮ้ยเฮ้ยเกือบเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ต้องใช้แรงนะต้องใช้เสียงต้องใช้เสียง นี่ล่ะ
ตบอีกแล้วโอ้ยเขาล้มอ่ะ
นี่ล่ะ โอ้โอ้นะโอ้อ่อยให้อ่อยให้อ่อยให้สักหน่อย
ให้สักคะแนนหน่อยมันล้มแล้ว
มีคนล้มอ่ะมีคนล้ม เบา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  เฮ้ย
อีกแล้วอีกแล้ว
ไม่ตบไม่ตบ
อีกแล้วอีกแล้ว
ไม่ตบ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 
ตบยังไงวะ
ไม่ตบไม่ตบ
ตบยังไงวะ
เฮ้ย
นั่น
ไม่ตบไม่ตบไม่ตบ ธรรมดานี่ไงล่ะตัวเองอ่ะตบ ถ้าจะตบต้องใกล้ๆใช่พอลูกมาใกล้ๆอุ้ย ตกใจนึกว่าผมมิ้งคือลูก เฮ้ย ไม่ตบเลยเนี่ยไม่ตบเลยเนี่ย มาดิมาดิโตโต โต
ฟาดหัว
ก็คือตีหัวกันละนี่ล่ะ เอ้ย เฮ้อ
ตีให้แบบตัวกระโดดเลยนะ
มา ละนี่ล่ะ เฮ้อ ก็คือบังจอนะก็คือครับเอ้ยบังจออ่ะโอ้ ดู บังจอ โกงโกง โกง
เธออะไรมาอยู่ใกล้เขา
ดู บังจออ่ะดูเอาคนเดียวหมดเลย เนี่ย เนี่ยนี่โอ้โกงอ่ะ
อ่อยให้ใช่ไหมไอ้เสมอแล้วเร็วๆ
โกง โกงดูดิจะเอาที่ไหนเนี่ย โกง อย่าโกงสิ
เขาเสิร์ฟหน่อย
อย่าโกง เฮ้ย
ไอ้มันจะฟาดหัว
นี่ล่ะ
เอา เออไปโหลด
โกงอ่ะโกงอ่ะบังอ่ะ
ลูกสุดท้ายปะเนี่ย
บังจออ่ะออกเลยเสือไม่ได้
เร็ว
ตบนิดนึงนะ อ่ะรับให้รับให้โอ้ยเหยียบเท้า
เออ เฮ้ย
โอ้ยนี่ไงล่ะโอ้ยล้มล้มโอ้
เขาก็ ว้า ต้องกระโดดด้วยเฮ้ยมันกระโดดถ้าเขากระโดดมันก็กระโดด
โอ้ เหรอ
เออดูทำให้ดู
โอ้โกงอ่ะ เอาแล้ว นี่ล่ะ
เนี่ยถ้าก็ต้องกระโดด
นี่ล่ะ เฮ้ยนี่เอ้ยเขามันกระโดดจริงด้วย
เนี่ยต้องกระโดด
เฮ้ยเออนี่ไง เออกระโดดจริงเฮ้ย
นั่น
เฮ้ย เฮ้ย
เอี้ยหลุดมือ ทำไมหลุดมือเมื่อกี้
ต้องให้แน่นนะต้องจับแน่นๆนะมิงนะ ต้องจับแน่นๆนะครับ
แพ้ ตาไข่เอาบอลเกมมาไม่ใช่หรอ
มานะ เอายัง 4-3
ฮะ
ตัวเองตีเท่าเขาเลย
โอ้ยไอ อย่าไปไกลๆสิ
นี่อะไร
เออ
บังอะบังจะ นี่อะไร อย่าบังซิ
ตียังลูกยังไม่มาถึง
อย่าบังซิ นี่อะไร นี่อะไรตบไปหนึ่งที ชนะ ชนะ
เหนื่อยแล้ว
ชนะ เล่นด้วยก่อน เนี่ยจะได้ผมไง
โอ้โห ตับไตไส้พุง
เย้ จบไปแล้วหนึ่งแมตช์นะครับผม จบแล้วนะ ทะเลาะกันหนักมาก
เหนื่อย
เหนื่อยด้วยนะครับ ก็
เอาเกมอะไร
นั่นนะฮะ ก็เหนื่อยอยู่นะ
ต้องกดไหม
ก็เหนื่อยอยู่นะ
เล่นอะไร
เป็นไง
เหนื่อยเลยจุก
บอกความรู้สึก จุก กินน้ำไหม เพิ่มความจุก เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้มิ้ง
มือเขาหลุด
หลุดมือเพราะว่าไม่แน่นจับดีๆ
เออ เขาหลุด
จับดีๆนะจับ ไหมจับดีๆ โอเค ต้องเลื่อนเข้าแน่นๆ ใช่ต้องจับให้แน่นๆนะ เนาะโอเค
อะไร
เกมอะไร
ทีนี้เลยทีนี้เล่นไง
อันนี้ยังไม่เคยเล่นเลย
เออ มันยากอะเดี๋ยวมันต้องไปท่าอะไร
ไม่แน่ใจ
มันต้องไปแบบว่า ซ้อมท่าอะไร
เหรอ โอเคครับผมก็ดื่มน้ำดื่มท่าพักผ่อน เรียบร้อยแล้วหายเหนื่อยแล้วยัง
หายละมีพลังละ
หายละ มีพลังแล้วโอเค ไหนกล้ามขอดูกล้ามหน่อย นี่รอบนี้เป็นไร
เทนนิส
เป็นเทนนิสนะครับไปแอบฝึกฝนมาแล้ว two player นะครับไอเจ้าไอศึกกับมุ้งมิ้งนะครับผม
ตกลงอันนี้จะเล่นแยกเหรอ
ในเกมนี้การเล่นอันนี้เราจะเล่นช่วยกันนะครับเราจะอยู่ทีมเดียวกันนะครับจับมือก่อน
ทีมละสองคน
จับมือ
เออรักกันแบบหยิกหลัง
แล้วกันแบบอีกเรื่อง รักกันแบบกัดเขี้ยว
<laughs>
นะ <laughs> พร้อมยัง นะครับเราให้บอทแบบ strong เลยนะครับแต่ไม่เอา power นะครับ
เอ้ย
กลัวไม่สู้บอทนะ <laughs> นะโอเคพร้อม ครับให้มิงเลือกว่าจะอยู่หน้าหรืออยู่หลัง
นะ
มิงอยู่ข้างหน้านะครับว่าสามารถเลือกได้นะครับว่าใครอยู่ข้างหน้าข้างหลังนะครับผมอยู่ข้างหลังเองนะครับมิงอยู่ข้างหน้า โอเคพร้อมแล้วกดเลยครับผม ไป อ่ะอยู่หน้าเลยนะครับ เฮ้ยหน้าไป <laughs> โธ่ แหมมีตบมุกมีเล่นมุก อย่าบังเนาะ <laughs> ขอช่องว่างให้ดูหน่อย เนี่ย อ่ะวันนี้เรามาสู้กับ อะไร
ทิกเกอร์
บาบ้าบาบล่าบาบล่าอะไรไม่รู้ <laughs> อ่านไม่ทันนะเมื่อกี้กับใครนะ บาเบอร์กับใครนะ
ไหน
บาบร่าบาบาร่าใช่ไหม บาบาร่า กับใครอ่ะ G O G O อะไรไม่รู้นะครับ
G O อะไรก็ไม่รู้
มันตัวเล็กนะครับโอเค ท่านผู้ชมคนไหนอ่านออกก็นั่นแหละคอมเมนต์มาให้ผมนะครับโอเคพร้อมยัง
พร้อมยัง
พร้อมแล้วนะ ไป เฮ้อ
ไอ ไอ
มิงไม่รับเลยอ่ะมิงไม่รับเลยอ่ะอยู่หน้า รับไป มิงอย่าบังสิมิงอย่าบังสิ
เดี๋ยวรับเองรับเอง
มิงอย่าบังสิ รับคนเดียวไปเลยอ่ะโอเค
ไอ้ล้มเขาล้ม
นี่ไงล่ะโอ้โห
ตีโอ้โห
บังอ่ะบังอ่ะโอ้
ไอ้15แล้ว
เฮ้ยมัน50แต้ม50แต้มได้อยู่ได้อยู่
ไอ้ตีออกอ่ะไอ้ตีแรง
นะ ฮึบ
ไปรับ
ไป ไม่รับเลยเหรอ
ไม่ ไอ้มันแรงอ่ะ
เบาๆเบาๆก่อน
ไอ้
นี่นะ
เขาเองเอาไม่ได้ว่ะ
ไหน อย่าบังสิ
ไม่ได้มันข้ามหัวหนูไปเมื่อกี้นี้หนูตีไม่ได้
หนูบังอ่ะเมื่อกี้อ่ะ โธ่ใหม่นะ
เขาได้อีกแล้ว
30แล้วนะ30แล้วนะ โอเคเราจะอยู่ใกล้ๆกันอ่ะ ตีฟาดหน้ากันนี่แหละ เฮ้ย
เอาทำอะไร
ไม่ โอเค
ไอ้รับ
นะ
ไอ้
ไป
เนี่ยเขาตีไม่ได้
ไป เอาตีได้ตีได้อุ้ยออกอ่ะอู
ไปอยู่ข้างหน้าไป
โอ้
ดูหัวร้านหัวร้าน
ดูออกไม่เอา เก่งอ่ะชอบเก่ง นะตั้งใจตั้งใจ ทำไมต้องหันตูดให้ ไปรับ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 เลย
หลบไง รับไง
รับได้ นั่นแหละสุดยอด
ไม่ได้ไอ้
เป็นช้างเท้าหน้านะ
ไอ้
หมายถึงเท้าใหญ่ข้างหน้า
ไอ้
เฮ้ยอ
ไอ้
โอ้โหอยู่ตัวเองอยู่ใกล้ๆไม่รับอ่ะ
ไอ้ ไอ้
อุ้ยไม่รับอ่ะ
ไอ้
ไม่ ดูเขาจะล้มแล้วเขาจะล้มดู
ไอ้ เขาอยู่ไหน
ตัวเองไม่รับเลย
เขาชนะเหรอเขาชนะเหรอ
ใช่เขาชนะไปแต้มหนึ่งแล้วเราเล่น3เกมนะ
โอเค
อันนี้คือเราเล่น3เกม
ทำไมเมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยทำไมตอนซ้อมมันชนะวะ
เกม 50 นะ 50ต่อ1แมตช์เราเล่น3แมตช์นะมาเฮ้ยเฮ้ย
เขามาแล้วเหรอ
มาแล้ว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  มัวคุยไม่ได้สุดยอดเรานี่มันสุดยอดจริงๆ
นี่ เขายังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> เอาตอนเขาเผลออย่างเดียว
เรานี่มันสุดยอดจริงๆเฮ้ยเกือบออกว่ะ มา
เอาเขาเสิร์ฟเหรอ
ไม่เธออยู่ข้างหลัง
เอ้าทำไมได้เปลี่ยนทำไมได้เปลี่ยนอ่ะ
สวย นี่ไงล่ะ
เอ้า
โอ้โห
ไอ้
ไม่น่าเลย
ตีแรง
โทษครับโทษครับ ขอโทษครับ ไป
พูดนะ
มันจะเสิร์ฟแรงไปไหนเฮ้ย
ซ้อมไอ
ไปไหนเฮ้ยเขาจะล้มป่ะ แฟนรับสวยสวยสวยรับรับรับ
ไม่ได้
แฟนไม่รับอ่ะ
เขารับแล้วมันไม่ไปมันไกลเกินไปรับยังไงมันรับไม่ได้เนี่ยเขาก็ยังทำ
รับ รับ
เนี่ยไม่ได้สักอัน
โอ้
เขาก็งงว่าทำไมเขารับไม่ได้คือมันผ่านเขาไปเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ทะเลาะกันเอาใหม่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 
หนูรับไม่ได้อ่ะ
นะหนูเรารับนะ
นี่
ลูกแรกหนูต้องรับ นี่เขารับเอง
นะ
นี่แหละรับเอง
อ่ะเห็นไหมไอเก่งมาก
รับเองครับผม
เออดี
รับไม่ได้รับไม่ได้สวย รับเองครับผม
โอเคโอเค
รับไม่ได้รับไม่ได้โอเคสวย รับเองครับผม
ไอบอกโอเค ระวังออกนะ
ไปขวาอุ้ยรับไม่ได้
เห็นไหมมันจะมีตอนแบบรับไม่ได้ไอเขาล้มแล้วไอ
รับไม่ได้รับไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยว โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยมันรับไม่ได้ฟาด
ปล่อยปล่อยปล่อยไออ๋อ
อีได้เห็นไหม
แล้วก็แบบอีกหลัง
แล้วกันแบบกัดแค้ว อ่ะสวยงาม
ไอ
อุ้ย
เอาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย10 แต้มอะน้องแฟน้
โอ แบบตายง่ายๆเลยโ
เสิร์ฟมาแบบไม่โดนลูกจ้า
อ้รีบตีเกินไปอ่ะ ยิงไปนะ สวย ปล่อยอุ้ยไม่ได้
ไอ้ปล่อย
โอเค
ปล่อย
ปล่อยเอง
เอาโอเค
สวยปล่อย
เออเอา เอา
ไป
เอา
อุ้ยโอ้
โอ้อย่า
โอ้
อย่านะตีเบาๆไอ้ตีเบาๆอีกครั้งหนึ่ง
มันเขาชนะแล้วอ่ะโอ้ เฮ้ย แพ้แล้ว
เหรอ
แพ้แล้วน่าเห็นไหม2แมตช์2ใน3แมตช์ก็คือแพ้โอ้โหไม่เป็นไรนะไม่ ทุกคนเราต้องสู้
เอาอีกครั้งหนึ่ง
รอบนี้เราต้องชนะใช่ไหม ชนะจับมือ เราต้อง ที่สุด ใน <laughs> วันนี้นะเกมสุดท้ายนะครับทุกคน เหนื่อยแล้วนะ
แพ้ก็ไม่ต้องกินข้าวแล้ว
แพ้ไม่ได้ <laughs> แพ้ก็ต้องกินข้าวนะอ่ะวอร์มเดี๋ยวฟาดหัวกันก็พอ มิงอย่าไปนิดนึงอย่าไปนิดนึงเดี๋ยวฟาดอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้โอเค ตีตูดแม่งหยอก โอเค ไป มา
ไอ้รับ
รับได้รับนะมิงอ่ะ
ไอ้รับ
มิงรับได้รับนะ รับเลย
ไม่ได้ไม่โดน
โอ้โห
เห็นไหมเขารับไม่ได้สักอันว่ะ
เอ้ย ลืมเฮ้ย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 
เฮ้ยมันเด้งใส่เสา
เฮ้ยเอาว่ะ
ไม่ได้หนูรับไม่ได้อะแฟน
อะไรไม่เป็นไร
นี่
สวยรับสวย
ไอ้ต้องรอดูว่าถ้าเขาหลุด
ไปดิครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่สนุกอยู่สนุกฟาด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 อุ้ยสุดยอดได้
ออก โดนลูกพื้นเมื่อกี้นี้
เยี่ยม ดูภาพช้านะครับผม
นี่
ลูกนี้
นี่ไป
นี่นี่ดูนี่ลูกนี้ ตบไปหนึ่งที
นี่
นี่ไงล่ะสุดยอด
นี่ รอบนี้รอบนี้รอบนี้
เฮ้ย ไปเอายัง
นี่แหละ
ยัง มานะ
เสิร์ฟยังไงวะ
เฮ้อ มาครับผม
เสิร์ฟโคตรตลกเลย
เอ้ยสวยครับสวยครับมิ้งสวยครับสวยมิ้งสวย
ไอ้ไม่ได้หรอก
ไปครับผม
ไอ้เอาเลย
มาครับผม
เบาๆเด้อเดี๋ยวออก
สวยครับ
ไอ้
สวยครับผม
มือเขา
เอ้ย
อี ลมอีกแล
เห็นไหม้
ว
เรามันทีมเวิร์ก ไงล่ะ
เราเอาแบบเก่งๆเลยไหมต่อไป
สุดยอด ขิงขิงขิงยูโดสู้นะ ขี้โม เรามันขี้โมอยู่แล้ว นะฮะ วันนี้กับใครกับใครนะเราแข่งกับใครฮารุกับมาเรียนะครับมองเห็นแล้วมองเห็นแล้ว
มองไม่เห็น มารูโอเค
ฮารุกับมาเรียนะเราต้องชนะเขานะ
มาเหรอคะเอาฮารุกับมา
ฮารุกับมาเรียอ่ะ สวยสวยมิ้งสวย สวย เฮ้ย
ไอ้
ไปครับผม
เออ
เฮ้ยตบตบตบมิ้งตบ
เออ เออ
สวย
เอ้ย ได้อีกแล้ว
ไม่ธรรมดา
เนี่ย
ดูก็มาดิครับ
ตบลงนี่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 นะอยู่หน้าเอ๋ออยู่หน้าเอ๋อ
เออเลยเออเลยเออเลยเออมันเราตามเมื่อกี้แหละ เมื่อกี้เราก็เออนะเพื่อนนะ โอเคเอานะ
อืม
ยัง
อย่าให้เขาเป็นคนเสิร์ฟนะ
ฮึบ ไป
โคตรจะไม่ได้
สวย เฮ้ย สวย ตบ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 
แย่ว่ะแย่ว่ะโอ
สวย ตบอย่างเดียว้อ่ะ
แค่เนี้ย
อยู่ข้างหน้าคือตบอย่างเดียวอ่ะโอ้ มือตบอันดับหนึ่งใช่ไหม
มาแล้ว
หมายถึงตบ
ตบ
เกม
ตบกิ๊กเหรอ
โอ้ยทุย โอ้ เกือบละเมื่อกี้มุกเกือบแป๊กแล้วนะ มิงตามไม่ทัน มัวแต่คุยมัวแต่คุย
ตาเขาอยู่ไหนอ่ะเขาอยู่ไหน
มัวแต่คุยอยู่ข้างหน้าครับ
อ๋อ
สวย สวย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตัวปล่อยกูออกซะละ
ไม่
ไอ้เขาตีได้
ปล่อยครับผม
ไอ้ระวัง
ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้ปล่อย
สวย สวยเฮ้ยมันตบไหมนี่เฮ้ยมันไม่ตบ
ไอ้
ไปครับ
เออ
เฮ้ยตบตบ โอ้
โอ้ไม่เห็นนะ
เกือบมันหลุดมาหา
เกือบหลุด
มันหลุดมาหาเขา
ไอ้เขาล้มแล้วไอ้
เฮ้ยมันงงมันงง
เมื่อกี้คืออะไร
เฮ้ยเมื่อกี้เขางงอะไรอ่ะ
เขาก็งงเหมือนกัน
เมื่อกี้เขางงอะไรดู
มันไม่ตีอ่ะ
เอา
ไอ้นี่ก็ไม่ตี
ไม่อ๋อแบบลูกเกรงใจนึกว่าข้างหน้าเขาจะรับอ๋อโอเคโอเคมา
แต่เขาไม่รับ ช่วยไม่ได้
ยัง
เอ้ย ไอ้
ไปครับผม ไปครับผมเฮ้ยเขาล้มเฮ้ย
อี
เรามันโอ้ระดับเทพระดับเทพ
ที่สุด
โอ้คุณมันเก่งอ่ะ
ที่ได้แล้วแบบพูดเล่นใหญ่มาก
พี่โมเก่งนะ มาเสิร์ฟแล้ว
ใครเสิร์ฟเอ้า
เขา
ไอ้รับ
ไปครับผม สวย สวย
อัดหน้าไป
เยี่ยมเยี่ยม
เลย
ไปครับผม
ไอหลุด
เกือบแล้วเกือบเป็นลูกเกรงใจ
ไม่ได้ไอต้องตีโลดเลยนะไอ
ห้ามให้เขาโอ้โห
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรผิดพลาดผิดพลาดนี่พอตัวเองเป็นเองก็คือปลอบใจกันเองนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็คือปลอบใจกันเอง
ไอรับ
เธอต้องรับก่อนครับลูกแรก
ไอ
เธอต้องรับเธอต้องรับโอ้โห
ทำอะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โห
ไอ้ถ้าเขาชนะล่ะ
งงเกิดตาแตกเห็นไหมเราว่าแต่เขาเห็นไหมล่ะ
เราก็งงเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นคนเสิร์ฟไง
เราก็งง คนบาป
อยู่ดีไปอยู่ข้างหลัง
ไปว่าเขาไปขิงเขา
จัด
ปล่อยเขาเองครับผม
ห้ามหลุด
ตรงนี้มา
ไม่ได้
ปล่อยครับ
เธอเลย
ปล่อยมาครับผม
ไอเลย
ใส่โค้งฟาดไปครับผม สวย เยี่ยม บักข้างหน้าเขาไม่ทำอะไรเลยวะ ตบสวยครับผมนี่มือตบอันดับหนึ่ง
เอา เอาคืน
มือตบอันดับหนึ่ง
อย่างนี้เลยนะแฟน
โอ้ กัดฟันนะกัด โอ้ ธรรมดา อ่ะ
งงใครเสิร์ฟ เขาใช่ไหม
แฟนต้องรับแฟนต้องรับนะ
เออ
สวย
เอาไม่เห็นอ๋อ
ไปรับไปรับไปรับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยเอาไอ้มาตอนไหน
เฮ้ยเท่าแล้วอ่ะเท่าแล้วอ่ะ
ไอ้อีกลูกเดียว
ลูกเดียวเราชนะ กับลูกเดียวเขาก็ชนะ
จริงไหม
ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยเอา
ไอ้ไม่ได้
ปล่อยครับผม
ไม่ถึง
ตบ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 สวย เรามัน ระดับเทพนะอ๋อมันดิวมันดิว
อ๋อ
เขาเรียกดิวไหม
อีกเหรอ
ดิวดิวก็คือคะแนนมันเท่ากันก็คือเราต้องชนะอีกลูกหนึ่ง
แล้วถ้าอีกลูกหนึ่งใครชนะ
ถ้าอีกลูกหนึ่งเขาชนะก็
แล้วถ้าเราแพ้
เล่นใหม่อีก2แต้ม
โอเค เนี่ยพอเป็นเขาอยู่ข้างหลังแล้วเขาแบบไม่มั่นใจอะไรเลยมันควรจะออกอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น เอาไหม
เห็นไหมเห็นไหมพอเขาอยู่ข้างหลังแล้วแบบ
ไม่เป็นไร
กะไม่ได้ว่าอุ๊ยไอ้มันลูกสุดท้ายแล้วเด้
ใจเย็นๆนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาดิวดิวดิว
เขา รอบนี้
ดิว สองลูกสองแต้มนะเราต้องชนะสอง
ไป
ปล่อยเขา การตบ สวย การตบสวย สวยโอ้แฟนเราดิวลูกเยี่ยม ปล่อยเขาเอง โอเคตบ
ไอ้
ปล่อยเขาเอง ปล่อยเขาเอง
ไอ้
ไปเกือบแล้ว ตบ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 สวย
พ่ออยู่ข้างหน้าแบบโคตรปัง
มันทีมเวิร์กก็คือเป็นมือตบอย่างเดียว
พ่อแบบอยู่ข้างหลังอ่ะไม่ได้
ตบอย่างเดียวใช่ไหมโอ้โห เขางงเลยเขางงเลยนี่ขิงลูกสุดท้าย
อันนี้อยู่ข้างหลังแล้วไอ้
ลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย
มันแย่มาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยจุ๊บ
ไอ้ยา
เฮ้ยเขาล้มเขาล้มกูพุ่งไปทำไมตบสินะ
เออ รอรับจากไอ้เออเก่งเก่งไอ้เบาๆนะ
ตบสิครับผม มาตบสิครับผม
เดี๋ยวมันออกนะลูก
มาเบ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 า
อ๋อ
เฮ้ยมันเอาหน่อยเอาหน่อยล้มเขาล้ม
ไอ้ปล่อย โอเค ไอ้ตบ
เฮ้ย เจอนี่ไงล่ะมือตบอีกตอนดำเลยลิ้นพันกัน
ชนะยัง
ชนะแล้วโอ้ย
น้ำมูกเลย
น้ำลายไหล <laughs> ขี้โม้ขี้โม้
เล่น น้ำลายไหล
น้ำลายเหนียวเลยตอนนี้
ไอ้
นะทุกคน ไม่ไหวแล้ว นะ เนี่ย เห็นไหม
ไป
โอเคก็นะครับเราก็ได้ชนะคุณมาเรียแล้วก็คุณทารุไปนะครับคุณเจ้าไอสึกับเจ้ามูมิงนะครับผมนะ
หมดแรง
สำหรับวันนี้ก็ ไม่ไหวแล้วนะครับขอตัวไปพักกล่องเสียงก่อนนะครับ <laughs> ทั้งขี้โม้ทั้งเล่นทั้งเหนื่อยทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับมีหลายรูปแบบเลยนะครับมีหลายเกมเลยนะครับมีวอลเลย์บอลมีแบดมินตันมีโบว์ลิ่งมีกอล์ฟมีเทนนิสมีคัมบาร่าแล้วก็ soccer นะครับก็คือฟุตบอลนั่นเองเอาไว้รอบหน้านะครับเราจะมาเล่นอะไรกันนะครับมาออกกำลังกายกีฬาไหนเดี๋ยวเราค่อยมาชมกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อน
ไปนวดแขนก่อน
ไปนวดแขนก่อนในกล้ามในกล้าม กล้าม นี่ นี่นี่นี่ นี่ดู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  คุณผู้ชมดูนะ
ขี้โม
นี่ นี่
ขี้โมจนน้ำลายยืด
<laughs> ก็คือดันเอานะ นะเพื่อสุขภาพร่างกายที่ดีนะครับและความสนุกด้วยเนาะสำหรับวันนี้ฝากทุกคนนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
โอเคครับผมก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้รายการพาแฟนติดเกมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย